สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Chilile Lemon จะมาพูดถึงเรื่องของการไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ของ Sino pharm นะคะ เป็นวัคซีนของจีนนั่นเองค่ะ ชิลลี่ก็ไปฉีดมาแล้วนะคะ เข็มที่หนึ่ง โดสที่หนึ่ง เป็นเฟสที่สี่นะคะ ไปฉีดเมื่อวันที่ เอ่อ สิบห้า นะคะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ เดือนเมื่อ เมื่อสามวันที่แล้ว สามสี่ วันที่แล้วเนี่ยค่ะ ก็ไปฉีดมานะคะ แล้วก็เอ่อจะมาเล่าถึง อ่า side effect นะคะ ที่ได้รับจากการฉีดวัคซีนโควิดกันดีกว่านะคะ เทปนี้ อ่า เรื่องแรกเลยค่ะ เป็นเรื่องของ เอ่อ ที่เขาบอกไปเลยว่าจะทำให้คุณเกิดอาการเจ็บปวดนะคะ ปวดแขนที่คุณได้รับการฉีดตรงบริเวณที่คุณฉีดมานะคะ ก็มีอาการปวดบ้างค่ะ แต่ก็ไม่ได้มากมาย ก็คือทนได้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของมีอาการไข้ อันนี้เขาบอกแล้วนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเป็นไข้ แต่ไม่ใช่เป็นการเป็นไข้แบบ โอ๊ย จะต้องเป็นไข้แบบตัวปวดหัวตัวร้อน ไข้ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศานี่ไม่ใช่นะคะ มันเป็นอาการไข้ที่มีความรู้สึกว่าไข้รุมๆนะคะ ที่อยู่ข้างใน มันจะเป็นอาการไข้เหมือนว่าฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะเป็นไข้ แต่ตัวฉันไม่ได้เป็นไข้ไง คือวัดไปก็ไม่ได้ขึ้นไข้ แต่ แต่ว่า แต่พอด้วยความรู้สึกข้างในแบบ โอ้ แบบ มัน มัน มันเหมือนว่า ปวดเมื่อย เหมือนอยากจะเป็นไข้ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไข้ไงคะ ก็เลย ก็เลยมันจะเป็นอาการนี้นะคะ แล้วก็อาการต่อมาที่ได้ ที่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีน Sino pharm อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะ ประสบการณ์ส่วนตัวนะ นะคะ ก็เป็นเรื่องของ เอ่อ การมีประจำเดือนกระปิดกระปอย ซึ่งเราไปฉีดเนี่ย หลังที่เราหมดประจำเดือนมาแล้ว หนึ่ง หนึ่ง สอง วัน คือปกติกับประจำเดือนของ Chilile Lemon เนี่ยจะมา สาม วันบ้าง ห้า วันบ้าง เจ็ด วันบ้าง แล้วแต่อารมณ์ แต่จริงๆคือ เจ็ด วันเป็น standard แต่บางทีมันก็จะ ห้า วันแล้วมันก็หายไปเลย บางที สาม วันก็หายไปเลยนะคะ แล้วก็หลังจากฉีด หลังจากที่ประจำเดือนดูว่า เอ้ย มันหมดแล้วเนี่ย เราก็เลยไปฉีดวัคซีนถูกไหม แล้วมันก็มี side effect อันนึงที่เกิดขึ้นตอนเช้าก็คือ หลังจากนั้นเนี่ย มีอาการเหมือนว่าเรามีประจำเดือนกระปิดกระปอยที่เป็นสีออกดำๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย ตอนเช้าเนี่ย ออกมาประมาณช่วงเวลาเช้านะ ประมาณ นิดนึงออกมา มันออก มันไม่ได้เยอะ บอกมันนิดนึงออกมานิดนึง นิดนึง นิดนึงอ่ะ มันออกมาทีกระปิดกระปอยอ่ะ แต่ว่าช่วงระหว่าง ระหว่างวันนะแทบไม่มีเลย คือเราใส่ผ้าอนามัยมันก็ไม่มีการโชว์ กลางคืนก็ไม่มีอะไรไหลออกมา แต่ตอนเช้ามันจะมีออกมา คือมันเหมือนประจำเดือนสีดำๆค้างๆออกมาทุกเช้าเลย ออกมาสองวันแล้ว เนี่ยก็เลยตกใจ คือมันมีคนขับออกมา อ้าว เฮ้ย อะไรเนี่ย สีดำๆเนี่ย ดำๆน้ำตาลน้ำตาลออกมาเลย ออกมาแบบบรืดเหมือน เหมือนประมาณฝ่ามือนึงอะล่ะค่ะ เป็น เป็นประจำเดือนออกมา ขับออกมาเลย แล้วก็ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ที่สงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ side effect อะไรวะใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็งงๆไง เพราะตอนเราไปไปฉีดวัคซีนเนี่ย เราไม่ได้มีประจำเดือนไง เราบอกเขาแล้วว่าเราหมด ใช่ไหม แต่ side effect ตัวเนี้ยทำให้เกิดการขับประจำเดือนหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า side effect ส่วนตัวนะที่เป็น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ ที่มันดีอะนะ ก็คือเรื่องของการไอ คือ คือก่อนหน้าเนี้ย เพราะอากาศเปลี่ยนหรือเพราะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้เกิดอาการไอ ไอมากๆ ไอแคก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 ไอแบบ ไอทั้งวันทั้งคืนอะเคยเคยไอไหมไอทั้งวันทั้งคืนแต่แบบ คือมันเหมือนว่ามีเหมือนมีเสลดออกมาจากลำคอเยอะมากครืดครืดครืดต้องไอตอนกลางคืนต้องไอตอนเช้าต้องไอไอ แล้วก็เราก็กินของเย็นด้วยกินกาแฟเย็นอะไรเราติดน้ำแข็งไงแล้วก็ไอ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 พอเราไอปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ดี แต่หลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยอาการไอดันลดลง คือมันเหมือนว่าเราไม่ไอเลย เรากินน้ำแข็งปกติตอนเช้าเราก็กินน้ำแข็งตอนเย็นเราก็กินน้ำแข็งเราก็เออไม่ไอเลยเฮ้ยแล้วก็เออเออมันก็ดีนะนะคะ ก็คืออาการไอเนี่ยลดลง อาการครืดครืดครืดเนี่ยก็ลดลงนะคะ แต่สิ่งเดียวที่ไม่ดีก็คือ ก็คือยังมีอาการลุมๆตาลุมๆแล้วเหมือนจะขี้เกียจขี้เกียจไข้ๆมึนๆหน่อยๆก็ยังมีนะคะ แต่เขาบอกว่าเป็นเอฟเฟกต์ในประมาณ เจ็ด วัน แต่เราก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ มีบางคนเนี่ยที่ว่ามี side effect ที่ต่างกับเราก็มีนะคะ แต่บางคนที่เป็นปกติ normal มากๆเลยเดินแบบไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็นี่จะมาเล่าถึงการฉีดวัคซีนเฟสที่ สี่ นะคะของ Sino pharm เพิ่งไปฉีดมาเข็มแรกนะคะ แล้วเราจะรออีก ยี่สิบเอ็ด วัน ถึงจะฉีดเข็มที่ สอง ได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าวัคซีนเนี่ยจะจะเริ่มมีปฏิกิริยาหลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด วัน ถึงจะเป็นโดสที่ สอง เพื่อไปกระตุ้นมันอีกทีหนึ่ง แล้วจะมาลองดูกันว่าถ้าฉีดเข็มที่ สอง แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน นี่ที่ side effect ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนาะ แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นแต่ละบุคคลเนี่ยไม่ไม่เหมือนกันนะคะเอฟเฟกต์แน่นอนคือการปวดการไข้ก็มีบ้าง การการอดทน tolerate เกี่ยวกับการเจ็บปวดเนี่ย แต่ละคนมีไม่เท่ากันนะคะ แต่ของชิลลี่เนี่ยคือก็ยังเจ็บอยู่นะ แต่ว่าเบาๆ แต่บางคนนี่ปวด บางคนเป็นไข้อาทิตย์หนึ่ง บางคนนี่ขาบวมเลยนะคะ ขาบวมเลยเนี่ยที่เจอมาเพื่อนขาบวมเลย แล้วก็เฮ้ย you เป็นอะไรวะ <laughs> แต่มันบอกว่าเป็นเป็น side effect ที่เกิดจากการฉีดวัคซีน ซึ่งแต่ละคนมีไม่เท่ากันของชิลลี่กับเลมอนก็คือ หนึ่ง ไอลดลง ข้อเสียคือมีประจำเดือนขับออกมา เอ่อ แล้วก็มีอาการไข้ลุมๆ ลุมๆจะเป็นไข้แต่ไม่ได้ไข้จริงๆนะคะ เป็นวัคซีน Sino pharm เฟสที่ สี่ เดี๋ยวจะเอาเอกสารมาให้ดูนะคะว่าเอกสารมันมีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกันเนาะ สวัสดีค่ะ